ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับอันนี้มาช้านะไม่เป็นไรนะไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะที่เปิดนะครับกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเอามาชมกันเลยนะ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับอ่าจดไปเลยนะครับสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ไม่ได้ลงให้นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเนาะมันติด ชุลมุนวุ่นวายไปหมดอันนี้ครับ โอเคนะครับจดเอานะ capture หน้าจอไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับ คนชอบก็นำไปใช้นะหนึ่งกับสองนะครับวินสามสี่ห้าหกเจ็ดนะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไปกลับด้วย สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะสองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ ครับ เก็บไว้นะครับ นี่นะครับเก็บกันนะ ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน ครับครับ